สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยครับผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่ผู้ชายหลายๆคนอ่ะค่อนข้างที่จะซีเรียสกับเรื่องนี้มาก นั่นก็คืออาการของการหลั่งไวหรือว่าเสร็จภารกิจไวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับหลายคนนี่คือแบบซีเรียสจนแบบเขินจนแบบอายจนที่แบบไม่กล้าที่จะคบกับใคร ไม่กล้าที่จะมีแฟนเลย เพราะว่าอายที่ตัวเองเป็นคนแบบว่าเสร็จง่ายนะครับ ซึ่งตรงนั้นอ่ะผมก็เป็นคือแบบคือจะทำอะไรแต่ละทีนี่คือแบบ แค่โดนสัมผัสแค่อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับผมคือหรือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ กั้นไม่อยู่คือแบบถึงแบบก็เสร็จไปเลยนะครับ ซึ่งการที่เราทำอะไรกับแฟนเราหรือว่าการที่เราทำกิจกรรมเรื่องรักของเราเนี่ยมันควรที่บางครั้งมันควรที่แบบควรที่จะยาวกว่านั้นควรที่จะนานกว่านั้น เรายังไม่ทันมอบความสุขให้กันและกันเลย มันก็จบซะแล้วนะครับ แต่ว่าผมไปเจอตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ครับผมBalancT นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสเปรย์นะครับ ไม่มีกลิ่น ไม่มีสีนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยครับ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมของเรานะครับ แล้วก็ฉีดตัวนี้นะครับ ลงไปที่น้องชายของเรานะครับ ก่อนที่จะมีอะไร15 นาทีนะครับ แค่นั้นเองรับรองว่า กิจกรรมรักของคุณจะยาวนานมากขึ้นนะครับ แล้วก็พกง่ายด้วยตลับแค่นี้เองเห็นปะหลอดแค่นี้เอง อันนี้มันเหลือไม่เต็มนะครับว่าผมใช้ไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจากความรู้สึกที่ผมใช้ก็คือ เวลาเราฉีดลงไปแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกแบบเย็นๆ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราทนได้อีก ทนได้อีกนะครับผมจริง ๆ มันจะทำให้เราแบบรู้สึกว่า เออ มันยังไม่ถึงจุดที่เราจะต้องหลั่งตอนนั้นนะครับ ก็ช่วยได้มากๆเลยนะครับผมผู้ชายหลาย ๆ คนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวแบบผมคือการอายที่ตัวเองเสร็จไวนะครับ ก็ควรมีพกไว้นะครับ อันนี้คือพกง่ายหลอดเล็กนิดเดียว ลองไปหาซื้อกันนะครับ BalanceT ตัวนี้เลยครับ หรือสนใจก็ถามผมมาได้เดี๋ยวผมไปดิวมาให้นะครับผมลองไปซื้อมาดูนะครับ